กองทัพนั้น มีหน้าที่ หลัก อยู่ที่การป้องกันประเทศ และการธำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไว้ เหตุนี้ ทุกเหล่าทัพ จึงจำเป็นต้องพัฒนา ศักยภาพของตนให้สมบูรณ์พร้อมทุกเมื่อ ทั้งในด้านยุทโธปกรณ์ที่ก้าวหน้าทันสมัย และด้านกำลังพลที่เข้มแข็งองอาจ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ครบถ้วน การสวนสนามแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้ นอกจากจะแสดง ให้เห็นถึงสมรรถภาพ และความพร้อมของกองทัพไทยแล้ว ยังแสดงให้เห็น ถึงความสามัคคีอันแน่นแฟ้น ของเหล่าทหารหาญในทุกเหล่าทัพด้วย ซึ่งย่อมจะทำให้ประชาชนทั่วไปมั่นใจได้ว่า กองทัพจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ ของตน ในทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้ทหารทุกคน และทุกตำแหน่งหน้าที่ ได้ ทราบตระหนัก ในภารกิจของตน และตั้งใจ ให้เที่ยงตรงหนักแน่น ในอันที่ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ อันสำคัญยิ่ง นี้ให้พร้อมเพรียงเข้มแข็ง โดยถือเอาเสถียรภาพอิสรภาพ อธิปไตยและความเป็นไทยของเรา เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด